รู้ 3 เคล็ดลับชีวิตก้าวกระโดด 1. พลังของการตัดสินใจค่ะ คุณต้องตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรจริงๆ ที่มาจากความปรารถนาของคุณจริงๆค่ะ ไม่ได้มาจากสังคมหรือครอบครัวอยากจะให้คุณเป็น หรืออยากให้คุณทำ 2. ศรัทธาในตัวเองค่ะ อย่ากลัวว่าใครจะตัดสินคุณยังไง ศรัทธาคือน้ำทิพย์จากภายในที่มอบชีวิตพลังความศรัทธาคือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งร่ำรวยค่ะ เชื่อมั่นศรัทธาในตัวเอง แล้วลงมือทำค่ะ 3. รักในสิ่งที่ทำ ทำในสิ่งที่รัก ข้อนี้มันสำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าคุณทำในสิ่งที่คุณรัก คุณจะไม่ต้องพยายาม คุณจะมีความสุขกับงานที่รักกับสิ่งที่คุณได้ทำ ไม่เหนื่อยแต่สนุก แล้วคุณจะอยากทำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หลงไหลในสิ่งที่ทำ ความสุขก็จะตามมาค่ะ ทำอะไรแล้วแล้วคุณรู้สึกว่าง่ายๆ สบายๆ โดยไม่ต้องพยายาม นั่นแหละค่ะ เป็นหนทางที่ถูกต้องนะคะ ถ้าคุณรู้ 3 เคล็ดลับนี้ ชีวิตก้าวกระโดดแน่นอนค่ะ ครูทาร่า